ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วเมื่อข้าได้จากเกาะลิงมาเพื่อท้าทายเกาะบาร์กี้ข้าได้รับ quest และข้าได้ทำการโจมตีมาทำให้ข้าได้รู้ว่าโอเครู้แล้วว่าสู้ไม่ไหว หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit Mike คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystal shop ดอท คอม นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หลังจากที่ข้ารู้ว่าข้ายังไม่แข็งแกร่งพอที่จะฟาร์มที่เกาะนี้ ข้าก็ขออะไรติดไม้ติดมือก่อนที่จะไปเกาะลิงสักหน่อยแล้วกัน ระหว่างทางข้าขอแวะ เพราะว่าข้ารู้ว่าที่นี่มันมีสมบัติซ่อนอยู่ อ้าว ตอนนี้สมบัติหายไปไหนแล้วนะ เอ๊ะ เห็นคนนั้นไหม ดูท่าจะไม่ดีแล้ว นั่นไง จริงๆด้วย ข้าขอเพ่นก่อนแล้วกัน หลังจากที่ไม่เหยียบเกาะลิงได้ สิ่งแรกที่ข้าทำคือการ save จุดเกิด ถ้ามันเกิดอะไรกับข้าไป ข้าคงต้องไปเกิดใหม่ที่เกาะบากี้ ข้าหันหลังกลับไปมองว่าเขาตามมาหรือเปล่า อ๋อ โชคดีที่ไม่ได้ตามมา ข้าจะไปสำรวจห้องลับเก็บสมบัติ ข้าอยากรู้ว่าสมบัติมันจะมีอยู่หรือเปล่า ไอ้รูนี้มันเป็นอะไรนะ รูก็ใหญ่แต่ทำไมข้าลงไม่ได้สักที อ่ะ มีสมบัติอยู่จริงๆด้วย โชคดีของข้าล่ะ ข้าได้มารับภารกิจเพื่อไปตีกอริลลา หลังจากที่ข้าลากกอริลลามาแล้ว ข้ารู้สึกว่ามันขาดไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวข้าขอตีแค่สามตัวก่อนก็ได้ เดี๋ยวข้าจะไปตามหาว่ามันอยู่ที่ไหน อ้าว มาหลบอยู่นี่นี่เอง เมื่อข้าทำภารกิจสำเร็จข้าจะเดินทางไปเพื่อรับ quest ข้าเห็นใครชุมนุมกันอยู่ตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลย ข้าเลยแวะมาดูข้าอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ข้างล่างมีการโจมตีแชงคูดกันอย่างดุเดือด แต่ข้าก็ไม่เห็นว่าที่นี่เขาทำอะไรกัน ข้าจึงตัดสินใจกลับไปรับ quest ดีกว่า ข้ารับ quest ตีบอสกอริลลาเพราะเมื่อกี้ข้าเห็นแวบๆว่ามันเกิดอยู่ และข้าก็แวะกลับมาดูอีกครั้งว่าเขาทำอะไรกัน ตอนนี้ผู้คนในเซิร์ฟมารวมตัวกันที่นี่ทั้งหมด ข้าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของข้า ทำให้ข้าไม่สามารถจากไปที่นี่ได้อย่างง่ายๆ สายเลือดไทยมุงอันร้อนแรงของข้ามันถูกกระตุ้นขึ้นมาแล้ว ในที่สุดข้าก็รู้พวกเขามารวมตัวกันเพื่อขอผลปีศาจนี่เอง แต่เมื่อข้ารู้เช่นนี้มันก็สายไปแล้ว และแล้วข้าก็ถูกดูด และแล้วข้าก็ตายอย่างน่าสงสาร มันเป็นเพราะว่าความอยากรู้เรื่องชาวบ้านของข้านี่เอง โอเคข้าไปฟาร์ม quest ของข้าต่อดีกว่า ข้าได้พุ่งตรงไปที่ราชากอริลลา ข้าได้แต่หวังว่าจะไม่มีใครมาแย่งข้าตีบอสตัวนี้ ข้าเปิดก่อนด้วยหมัด skill สายน้ำทลายหิน ต่อด้วยพลังผลปีศาจ ข้าถอยออกมาตั้งหลักแล้วก็จัดการต่อด้วย skill กระบองเหล็ก และสิ่งที่ข้าไม่ต้องการก็เกิดขึ้น มีคนพุ่งตรงมาทางข้าหนึ่งคน ข้าไม่รู้ว่าเขาจะมาดีหรือมาร้าย ข้าได้แต่ต้องรอดูสถานการณ์ต่อไป และชายคนนั้นก็ยิง skill เข้ามา ทำให้ข้ารู้ว่าเขาใช้ผลปีศาจน้ำแข็ง ดูๆแล้วชายคนนี้ก็ไม่น่าจะมีฝีมือเท่าไหร่ แต่ที่ตัวของเขามีอาวุธครบครัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งมีด ปืน แล้วก็ผลปีศาจ แล้วข้าก็เห็นผู้ใช้พลังของผลแสงบินเข้ามา เขาสามารถทำ one shot บอสได้ด้วย skill ของดาบโยรุ ทำให้ข้าได้เลเวลแบบงงๆ ข้ากลับไปรับ quest ตีกอริลลาต่อ แต่ก่อนที่ข้าจะได้ไปทำ quest ข้าก็แวะมาสุ่มผลปีศาจสักหน่อย สุดท้ายข้าก็สุ่มไม่ได้เพราะเงินข้าไม่พอ เงินข้าขาดไปแค่ สองร้อยแปดสิบ เบลี แต่พ่อค้าหน้าเลือดกลับไม่ยอมลดให้ข้า ข้าจึงต้องไปทำ quest ต่อให้เสร็จ ข้ามาจัดการกับกอริลลาอีกครั้ง แต่ก็มีคนล่ามันอยู่เหมือนกัน ในที่สุดข้าก็ทำ quest เสร็จ ข้าบินกลับมาที่สุ่มผลอีกครั้ง ข้าหวังว่าจะได้ผลแสง แต่แล้วข้าก็ต้องพบความจริงอันโหดร้าย แต้มบุญของข้าไม่พอ ข้าจึงได้ผลบาร์กี้มา ข้ามีผลควันอยู่แล้ว ข้าจึงยกผลบาร์กี้ให้กับนักผจญภัยหน้าใหม่ ข้ากลับไปทำภารกิจตีกอริลลาอีกครั้ง แต่การทำภารกิจครั้งนี้ข้าทำได้ครึ่งทางราชากอริลลาก็เกิด ข้าจึงต้องจำใจทิ้งภารกิจนี้ก่อน ข้ากลับมารับภารกิจตีราชากอริลลา แต่เมื่อข้ากำลังจะกลับไปข้าก็พบว่ามันถูกจัดการไปแล้ว ข้ากลับมารับ quest ตีกอริลลาอีกครั้ง ข้าเห็นคนที่กำลังโดนกอริลลาทำร้าย ข้าจึงเข้าไปช่วยเหลือ และเขาก็กลับมาช่วยข้าเช่นกัน ช่างใจดีจังนะพ่อหนุ่ม และแล้วราชากอริลลาก็เกิดอีกครั้ง ครั้งนี้ข้าจะไม่พลาด ข้ารีบไปรับภารกิจและพุ่งตรงไปหาบอสอย่างรวดเร็ว บอสยังอยู่ ข้าได้ใช้พลังของผลปีศาจยิงใส่เข้าไปหนึ่งที ต่อด้วยหมัดสายน้ำทลายหิน ข้ายิง skill ผลควันไปอีกหนึ่งครั้งและรอโอกาสเพื่อปิดฉาก เสร็จข้า ข้าต้องขอบคุณพ่อหนุ่มน้อยคนนี้จริงๆ ทีนี้ข้าก็สามารถย้ายเกาะได้สักที เพราะว่าข้าน่าจะแข็งแกร่งพอแล้ว ลาก่อนนะ เกาะลิง ข้ากลับมาที่เกาะบากี้อีกครั้ง ครั้งนี้ข้าแข็งแกร่งขึ้นแล้ว สิ่งแรกที่ข้าจะทำเมื่อมาถึงเกาะนี้คือการเก็บสมบัติ ข้าเกือบหมดตัวกับการสุ่มผล ข้า save จุดเกิดแล้วก็ไปรับภารกิจ แล้วข้าก็ไปเก็บสมบัติต่อ ทั้งนอกบ้านในบ้านข้าฟาดเรียบ กล่องทองและกล่องฟ้าข้าได้เก็บมาหมดแล้ว ทีนี้ข้าก็ได้ฟาร์มอย่างสบายใจ บอทแถวนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียว เมื่อข้าทำภารกิจเสร็จ ข้าพบคุณผู้หญิงคนหนึ่งมาที่เกาะนี้ ข้าหวังว่าเธอจะไม่มาแย่งข้าฟาร์ม ข้าทำการลากบอทอีกครั้ง และข้าก็ได้เห็นคุณผู้หญิงคนนั้นทำการล่าบอสบากี้อยู่ เธอลากบอสมาให้ข้าเห็น หรือว่าเธอมีแผนทำอะไรอยู่ ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะจำกัดการต่อสู้ของบอส ข้าว่ามันเป็นแผนที่ดี แต่ดูเหมือนเธอทำ damage ได้ไม่แรงเท่าไหร่ เดี๋ยวรอข้าทำ quest เสร็จก่อนเดี๋ยวข้าจะไปช่วยเธอ อ่ะ เสร็จสักที มีม้าขาวขี่เจ้าชายมาช่วยแล้ว จัดไปหมัดสายน้ำทลายหินหนึ่งดอก แล้วคุณผู้หญิงจะมาโจมตีข้าทำไมเนี่ย ข้ารับ damage ของบอสไปเต็มๆ ข้าถึงกับสาหัสเลยทีเดียว แต่ข้าก็ไม่ใช่คนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้ว ข้าทำมันข้าก็ต้องทำให้ถึงที่สุด ข้าเริ่มรู้จังหวะโยกหลบ ทีนี้ก็เป็นทีของข้าแล้ว เราสองคนร่วมมือกันอย่างดีเยี่ยม หลังจากเสร็จศึกนี้เธอคงเริ่มมีใจให้กับข้าแน่นอน ข้าลดเลือดบอสจนถึงจุดต่ำสุดและให้คุณผู้หญิงเป็นคนปิดจ็อบ ในที่สุดเราสองคนก็สามารถจัดการมันลงได้ ข้าได้ทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนมันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย แล้วข้าก็กลับมาฟาร์มต่อ เธอเป็นฝ่ายที่วิ่งมาหาข้า จะบอกรักข้าสินะ อ้าว นึกว่าจะบอกรัก ไม่เป็นไรคำขอบคุณก็ยังดี แต่ยังไม่ทันที่ข้าจะได้ตอบกลับ เธอก็ยิง skill ใส่ข้าซะแล้ว นี่เหรอคำขอบคุณของเธอ มันช่างโหดร้ายนัก แต่เราก็ไม่ใช่คนเจ้าคิดเจ้าแค้นอะไร ยิ่งกับสาวๆแล้วด้วย ปล่อยๆไปก็ไม่เป็นอะไรหรอก เรานี่มันหล่อเท่จริงๆและการฟาร์มก็เป็นไปอย่างยาวนาน ก็สำหรับวันนี้ข้าเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวข้าขอตัวไปพักก่อน แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบาย